วันนี้จะมาเล่าเรื่องนิทานเด็กชายงอแงเอาแต่ใจ ปรุนปรุนปรุน วันแรกแม่ไปชงนมมาให้เขาแล้วเขาปลุกพ่อ บอกพ่อให้ไปเตรียมแต่งตัว มาส่งผมที่โรงเรียน แล้วแม่ก็ต้องเตรียมชุดให้เขา เตรียมชุดให้ลูกดีกว่า จุ๊บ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  จุ๊บพันกว่า อู้อู
ถอยเข้ามาแล้วแม่ก็จะเข้าไปด้วยนะ
เจ๋งยาวดัง เจ้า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 เตรียมเสร็จแล้ว ลูกครับกินนมเสร็จยังแม่เตรียมเสร็จแล้วนะ แล้วพ่อล่ะเดี๋ยวแม่ไปดูให้นะ
แม่ กินนมไหมเดี๋ยวแม่จะปีนบนบันไดให้โอเค
มาแล้วมาแล้วมาทั้งคู่เลยไปเดี๋ยวแม่ไปส่งเองส่วนพ่อเขาจะไปทำงานนะ เออ
อุ๊ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาผมจะให้พ่อไปส่งผมจะให้พ่อไปส่งผมจะให้พ่อไปส่งไม่เอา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 ผมจะให้พ่อไปส่ง
ลูกได้เวลาทานข้าวแล้วจ้า ครับคุณแม่
ไม่ได้นะลูกพ่อต้องไปทำงาน เข้าใจแม่บ้างไหมเนี่ยพ่อต้องไปทำงานโอเคไหมโอเคไหม
กันนะ ผ้าอ้อมใส่ยังคะก่อนที่จะทาน
ไม่เอาไม่เอา เออผิดผมไม่เอาผมไม่เอาแม่ แต่ลูกต้องไปโรงเรียนจริงด้วยแต่ พ่อติดงานธุระหน่อยนะ ลูกอะ ก็ต้องรีบไปโรงเรียนกับแม่นะ ส่วนวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวแม่พาไปเล่นที่ปราสาทแม่จะพาไปเล่นที่ปราสาทโอเคไหมครับ รถ มารถกะขี่ผ่านหน้าบ้าน
เอามามึงกินไปนี่
ปิ้ว นั่นไงลูกรถโรงเรียนออกมาแล้วออกมาแล้ว เอ๊รถโรงเรียนไปแล้วผมจะไปกับใครรถโรงเรียนไปแล้วผมจะไปกับใครกับแม่รถโรงเรียนไปแล้วแง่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  ไม่เป็นไรนะลูกมาเดี๋ยวแม่ไปเรียกรถโรงเรียนให้ ไปเอาโทรศัพท์ก่อน ว้าติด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  ปูนปูน งาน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  งาน มีอะไรเหรอครับ จะดับเพลิงที่ไหนครับ ไม่เห็นไฟไหม้เลย โอ๊ยโทษผิดค่ะขอโทษขอโทษ ไม่เป็นไรครับ ผมไปก่อนนะครับ งั้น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 อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเอานี่มา
เดี๋ยวข้านำ
ปุ๊นั่น
เดี๋ยวลูกเนี่ยค่อยมารับประทานอาหาร ว่าไม่รู้ตรงนี้แล้ว